สวัสดีครับเพื่อนๆก็วันนี้พบ รอบกำนะครับกำ ก็ ตอนเย็นก็ไล่ไปที่หนึ่งแล้วนะครับแต่ พอดีเพื่อนข้างบ้านก็เปิดเพลงก็ได้หยุดไล่ไปนะครับ ก็นี่ก็มาต่อนะครับ ก็ชื่อ เรื่องวันนี้ก็ วิชาเสกพืชผักนะครับพืชผักมันเสกได้นะครับ ก็เจอวันนี้ก็ ก็ จริงๆแล้วก็มันก็คือวิชาเสกพืชผักของผมก็ เอ่อ มันก็มีนะครับก็คือการผลิตกระถาง แต่อำนวยความสะดวกครบวงจรนะครับ ก็เรียกว่ากระถางเทพเจ้า ก็พืชผักเหมือนเสกได้จริงๆนะครับ มีเซรุ่นนะครับเซรุ่นแต่ว่ามีระบบอำนวยความสะดวกครบวงจรตั้งเซรุ่นนะครับ ก็ระบบเก็บกักน้ำ เก็บกักธาตุอาหารแยกชิ้นส่วนประกอบ เหมาะสำหรับปลูกเพลินซีเมนต์หน้าบ้านก็เหมือนเปือนนะครับหน้าบ้านล่างบ้านกลางบ้าน หรือปืนดินก็ปลูกได้สะดวกนะครับ ก็เรื่องวัชพืชก็ไม่ใช่ปัญหานะครับไม่ใช่ปัญหาก็คือไม่ได้แย่งธาตุอาหาร แต่เราปลูกนะครับ ก็พืชพันธุ์ที่เราปลูก ก็นี้ก็กระทั่งปลูกถั่วฝักยาวนะครับกระทั่งปลูกถั่วฝักยาวก็ กระทั่งปลูกถั่วฝักยาวก็ทดลองมาหลายปีแล้วนะครับ <coughs> ก็หลายปีก็แน่ใจว่า ได้ผลจริงนะครับ ก็เลย มีแผนว่าจะ กระจายให้เพื่อนๆนะครับ กระจายให้เพื่อนๆได้ผลิต กันนะครับแล้วก็ได้ทำมาค้าขายกันนะครับ ก็เพื่อนๆลองประเมินแล้วว่ากระถาง แบบนี้มันจะขายได้ไหม ในจังหวัดของเพื่อนๆนะครับในจังหวัดของเพื่อนๆแล้วก็ ถ้าเพื่อนๆประเมินผ่านว่าน่าจะขายได้ น่าจะมีกลุ่มลูกค้าที่ชอบแนว พืชผักนะครับ น่าจะมีกลุ่มลูกค้าที่มี ที่ต้องการใช้ ที่น่าจะใช้ กระถางแบบนี้ ไว้สำหรับครัวเรือนนะครับแล้วก็ ไว้ปลูกใช้กิน ไปเรื่อยๆในครัวเรือน นะครับ หรือว่า ถ้าเพื่อนๆประเมินผ่านก็ ก็ผม ครับผมเอ่อ ได้ต่อวิชาเสกพืชผักนี้ให้เพื่อนได้นะครับก็โดยที่ว่า สอนออนไลน์นะครับสอนออนไลน์การผลิตการประดิษฐ์นะครับ ก็ ก็เพื่อนๆลองประเมินเลยนะครับ เพื่อนๆจะได้เป็นเจ้าตลาดในจังหวัดของเพื่อนๆนะครับ ผมเองก็ จะได้กระจายให้เพื่อนๆทุกๆจังหวัดนะครับของประเทศไทย ก็ถือว่ารายได้ของผมก็คือได้มาจากไหนก็ได้มาจากที่ว่าเพื่อนๆ เข้ามาเรียนรู้ออนไลน์นะครับ ซึ่งเพื่อนๆเองก็ได้เป็นเจ้าของกิจการ ธุรกิจ แต่ไม่มีคู่แข่งนะครับ แล้วก็ เพื่อนๆก็ได้เป็นเจ้าของตลาดในจังหวัดของเพื่อนๆแต่เป็นเจ้าของตลาดก็หมายถึงว่า เพื่อนๆจะไม่มีคู่แข่งเลยนะครับ ใน ในการที่ว่าค้าขายเรื่องนี้เพราะว่า นี่ก็เหมือนเหมือนผมเองก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ว่าได้ทดลองค้นคว้าแล้วก็ประดิษฐ์ออกแบบนะครับ แล้วก็ กระจายส่งต่อให้เพื่อนได้นะครับ ก็เหมือนตั้งตัวเลขไว้ก็คือหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับเข้ามาเรียนรู้ เพื่อนจะผลิตได้เซ่รุ่นนะครับนะเพื่อนจะผลิตได้เซ่รุ่นแล้วก็ ทำมาค้าขายได้เลยนะครับ <coughs> ทำมาค้าขายได้เลยแต่ว่าก่อนอื่นก็เปิ่นต้องประเมินนะครับว่า มันจะมีกลุ่มลูกค้า ในจังหวัดของเปิ่นๆไหมหรือว่า จะมีกลุ่มลูกค้าหรือว่าเปิ่นๆ เปิ่นๆ คิดไม่ออกพอดีครับเดี๋ยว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 ไม่สิ เปิ่นๆประเมินว่าถ้ามีกลุ่มลูกค้าเปิ่นๆก็มีโอกาสนะครับ มีโอกาสจ่ายทุน จ่ายทุนเพียงเบิ้ลต้นๆนะครับเบิ้ลต้นๆก็คือหนึ่งเบิ้ลสองพันบาทนะครับ ก็ได้เบิ้ลต้นๆก็คือมันเป็นโอกาสดีแต่ว่าได้ธุรกิจ ไปตั้มในจังหวัดของเพื่อนๆนะครับ ครับผมเองก็เล็งเห็นแล้วนะครับว่า นับจากนี้ไปนะครับเรื่องงาน ตกอ่านค่าใช้จ่ายจากกี่ไรก็ต้องมีนะครับ แล้วก็ นักศึกษาจบไหมเด็กๆจบไหมก็ว่างงานกันมากนะครับ ว่างงานกันมาก แต่ว่าช่องว่างแต่เราจะ ก็ผมก็นำเสนอเรื่องนี้ให้เพื่อนนะครับ ก็ให้เพื่อน ในส่วนของกระถางที่ว่าอืม เอ่อเซ่รุ่นก็คือนี่คือรุ่นที่หนึ่งนะครับ เซ่รุ่นเดี๋ยวก่อนเปิดตัวนะครับเดี๋ยวตอนนี้มันยังรกอยู่เลยในนี้นะครับ อ่ายังรกอยู่เลยเดี๋ยวผมก่อยเอาออกมาทำความสะอาดแล้วก็ ก็ได้นำเสนอให้เพื่อนเลยนะครับว่าเซ่รุ่น ก็ ก็ตรงนี้ก็ ก็คิดไม่ออกอีกทีนะครับเอ่อพอดี มีมดมาตีตีนเดี๋ยวถอยลบไปอีกหนึ่งก่อน ช่วยรุนให้เปื่อนได้เหลือกกันนะครับ เดี๋ยวก็ให้เลยตะกิดนะครับเอ่อ ตัวนี้ก็มันเป็นระบบน้ำเอ่อสองชั้นนะครับอ่านี่ตอนปลูก ตอนปลูกก็ใส่น้ำไปต่างนี้เออใส่ ใส่ดินไปต่างนี้ก็ปลูกนะครับรดน้ำมันจะไปเก็บข้างใน เก็บข้างในก็มาเปิด มาเปิดต่างนี้ก็หมุนวนแล้วไปใช้นะครับ ซึ่งในนี้ก็ปลูกปักได้ปลูกตัวได้นะครับเวลาเปลี่ยนดินก็คือ จะยกออกมาตัวโน้จะอยู่เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งก็เปลี่ยนดินแต่แต่ตัวนี้ซึ่ง ในนี้ก็ถ้าจะเล่มไว้นะครับเปลี่ยนดินก็ยกขึ้นมาต่างๆเลย ก็ตัวนี้ก็ ปลูกพืชผักได้เหมือนกันซึ่งตัวนี้ ใส่สำรองไว้สำหรับ เพื่อเพื่อนๆต้องการจะปลูกทั่วก็ปลูกทั่วได้เลยเหมือนกันนะครับ ก็ระบบน้ำ ตัวนี้สองชั้นนะครับระบบน้ำสองชั้น ก็แยกชิ้นส่วนประกอบได้นะครับเพื่อนๆแยกชิ้นส่วนได้ มันจะมันจะเป็นข้อต่อ ซึ่งระบบน้ำวนเติมน้ำน้ำวนแล้วไปเก็บป้องกันมันมาแรงนะครับ ก็ให้เปิดๆเลยนะครับนะ นี่ก็เพิ่มมาจุดยากันยุงตั้งไว้ ก็ผมว่ามันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับเอ่อ เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด เอ่อ เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดของประเทศไทยนะครับเอ่อ ก็ ผมนึกว่าถ้าว่าจังหวัดละสองคนก็เพื่อนที่ยังกว้างๆมหาศาลนะครับสำหรับว่า เอ่อเพื่อนได้ตัวนี้ไปแล้วได้จังหวัดละสองคน ก็เอ่อ แต่ผมประเมินนะครับผมว่ามันมีการซื้อซ้ำแน่นอนนะครับ การที่ว่าซื้อซ้ำก็คือ ทุกรุ่นนะครับจะมีการซื้อซ้ำ ก็มีโลกที่หนึ่งโลกที่สองแล้วนะครับ อ่า ผ่านไป อ่าสามปีห้าปีเพราะว่าเพื่อนๆก็ซื้อซ้ำไปในปีสองปีก็เป็นได้นะครับเพราะว่า คนที่ซื้อไปมันจะได้มีขินหมุนเวียนตั้งปีนะครับ ยกตัวยกตัวอย่างตัว สามกระตั้งก็ที่ว่าเกิดจะกินได้ตั้งปีนะครับ เพราะว่ามันก็กินสลับกันไปสลับกันมานะครับนะ ปลูกกระตั้งนี้กระตั้งนี้เม็ดกินกระตั้งนู้แล้วมาปลูกกระตั้งนี้ก็วนไปวนมากันแบบนั้นนะครับ ซึ่งการดูแลก็อายมากนะครับเติมน้ำ ฝนตก ยาวนานหนึ่งเดือนก็ดูแลอายนะครับฝนตกยาวนานหนึ่งเดือนก็ดูแลอายเพราะว่า ระบบน้ำมันจะล้นไปเองนะครับ ก้นแรงก้นแรงก็มันมีระบบเก็บกักน้ำ เติมน้ำวันละครั้ง ช่วงแรก <coughs> ช่วงแรกนี่คือสามวันไม่ต้องรดน้ำก็ได้นะครับช่วงแรกเพราะว่ามันกินน้ำไม่มาก แต่ว่าพอมาปนี้มันกินน้ำมากก็เติมน้ำวันละครั้งนะครับเติมน้ำวันละครั้ง ก็ประมาณนี้นะครับนะ ก็ให้เพื่อนๆเลยนะครับ เพื่อนๆเข้ามาแล้วก็ กดติดตามนะครับแล้วก็ส่งต่อแจ้บอกต่อเพื่อนๆนะครับแจ้บอกต่อเพื่อนๆว่า มันมีมันมีเรื่องนี้อยู่นะครับเรื่องนี้ก็ บอกว่าลุงจุ้ยนำเสนออยู่ลงเล่ว่าน่าสนใจไหมนะครับ ผมก็ตามมา คนแรกก้อง คนแรกของประเทศไทยนะครับคนแรกก็คือคนที่ก้าวมา เรียนรู้กับผมเป็นคนแรก แล้วก็ ก็ว่างคนที่สองที่สามที่สี่ไปก็เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดก็ ว่างว่าคงจะได้ตั้ง เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับ ก็สมมติว่าเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดก็ ผมจะได้รายได้จากเพื่อนๆก็คือ หนึ่งเบิ้ลสอง ต่อหนึ่งจังหวัด หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดสิบเจ็ดครั้งนะครับผมจะมีรายได้ประมาณนั้น ซึ่งในส่วนของเพื่อนเองก็คือ จะได้เป็นเจ้าของ ตลาดในจังหวัดของเพื่อนแล้วก็ ทำมาค้าขายกระตั้งเซ่รุนนะครับแล้วก็คนก็มีโอกาสซื้อซ้ำนะครับอันนี้ก็ผมแรงแบบแต่ว่า มองโลกแต่ว่าในแง่ดีเกินไปนะครับมองโลกในทางดีไม่มีปัญหาเลยนะครับแต่ถ้าว่านึกถึงว่าเป็นข้อเสียนะครับ ก็บางทีวิกฤตเศรษฐกิจชาวบ้านการซื้อ เศรษฐกิจมันต่ำสุดแล้วชาวบ้านไม่มีตังค์ซื้อก็เรา ก็เราเอง เราเองก็หมายถึงว่าผลิตจ่ายเองไปบางปลางนะครับ เศรษฐกิจดีวันไหนก็ผมประเมินแล้วว่าผมว่ามันก็เป็นเพื่อก็มันต้องไปได้นะครับมันก็ต้องไปได้ เพราะว่ากับประโยชน์ที่เอ็นก็คือมันมันจัดนะครับ คือมันก็ประโยชน์ที่เอ็นก็มันชัดก็คือ มันไล่เรื่องนะครับมันไล่เรื่องก็คือเรื่องสุขภาพเรื่องความปลอดภัยอ่า มันเป็น เป็นพืชพันธุ์ที่ว่า ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยไม่ต้องจ่ายสารเคมีใดๆ สารเคมีหมายถึงว่า ระบบป้องกันมดแมลง ประเภทนี้นะครับปลอดภัยแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็พืชผักทุกชนิดนะครับ แต่ปลูกกระทั่งแต่ประเจ้าก็คือ ไม่ต้องจ่ายสารเคมีใดๆนะครับก็คือมันจะไปแบบธรรมชาติ การรสชาติ รสชาติดั้งเดิมแน่นอนนะครับ รสชาติแบบดั้งเดิมแล้วก็ ผมก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ลองนะครับรสชาติของ ยกตัวอย่างว่าทุกข้าวเจ้าแบบนี้ ก็แช่บอกต่อเพื่อนๆนะครับเพื่อว่ามัน วนไปวนมา บอกต่อเพื่อนๆแล้วก็ อืม บอกต่อเพื่อนๆแล้วก็เพื่อว่ามันเป็นประโยชน์แล้วก็มัน มันไม่มีข้อเสียนะครับที่แช่บอกต่อเพื่อนๆก็มันได้โยงใย โยงใยโยงใยอ่า มันโยงใยอ่ามันมันเกี่ยวข้องกันทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันโยงใยมันเป็นประโยชน์ <coughs> อธิบายไม่ตกนะครับตรงนี้ ก็อายุการใช้งานนะครับอายุการใช้งานก็คือ เอ่อเกินยี่สิบปีแน่นอนนะครับเกินยี่สิบปีแน่นอน ตัวนี้ก็เกินสิบปีนะครับเกินสิบปี ตัว พี วี ซี ซึ่งปรับแต่งสีสั้น ปรับขนาดให้ใหญ่ขึ้นได้สักนิดเลยก็ได้นะครับ ก็ต้นทุนต้นทุนเดี๋ยวเบาโลกระตั้ง ก็คือ หนึ่งพันบาทนะครับตั้ง พี วี ซี ร่องโลกเรามาตัดเป็นชิ้นๆ ประกอบเป็นบาโลแล้วก็ บาโลจุดนั้นแหละ ผลิตกระตั้งแบบนี้ได้จำนวนมากมหาศาลเลยนะครับเพราะว่า มันเป็น พี วี ซี มันก็ไม่แตกไม่ยักก็มีน็อตประกอบ ประกอบไม้ ตีปูน เสร็จแล้วก็ประแกะออกมาออกมาแล้วก็ประกอบไม้นะครับ แต่แต่ว่า ผมว่าถ้าว่า ผมก็ลองพิษลองโต๊กแล้วก็ทดลองกัน ยาวนานนะครับ ว่างจะได้รู้ระบบทั้งหมดมันติดกับปัญหาด้วยก็คือ บางที่ตั้มอ้นแรกมันไม่ได้เลยนะครับมันจะพบปัญหาแล้วก็แก้ปัญหาอ้นที่สองที่สามนะครับในบางในบางจุด ประมาณนั้นนะครับนะ ก็ เป็นไอเดียนะครับ ก็ไอเดียก็วันก่อนก็มันก็มีแผนมานานแล้วแหละแต่ว่า แต่ว่า ช่วงนี้ก็เลย โซเชียลมากไป ก็ได้ได้ยินบ่อยๆว่า คนจะตกอ่านกันเป็นล้านๆคน ก็สาเหตุจาก เอ ไอ นะครับก็เลยเอามา มาตั้งเป็นว่าข้อนะครับแต่จริงๆก็ ต้องการนำ ต้องการนำนำบอก อยู่แล้วนะครับก็ได้ขึ้นๆไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ แต่เป็นคลิปสั้นคลิปยาวคลิปแนวตั้งแนวนอนนะครับคลิปแนวนอน ก็ประมาณนี้นะครับนะ ก็คืนนี้ก็จะไม่ยาวเท่าใดนะครับ ก็ได้พบเพื่อนๆเพื่อนๆได้พบก็ประมาณก็หลายคนแล้วแหละนะครับ ก็คือ ถ้าเพื่อนๆพอมีเวลา ว่างๆก็ ปรับไรนี้หรือว่าตามไรนี้ก็ได้นะครับตามไรว่าระบบ ที่ว่าคิดว่าเป็นปัญหานะครับ ที่เป็นปัญหาก็ตามได้นะครับผมมีคำตอบ ตอบได้ก็ตอบนะครับที่ตอบไม่ได้ก็ บางทีก็ ก็ต้องการคิดวิเคราะห์ก่อนนะครับ <coughs> ก็อยากชิ้นส่วนประกอบได้นะครับ สาเหตุที่ว่าผมยืนได้ไม่นานก็รู้สึกว่ามันมันจะมีหมด <coughs> ก็เพื่อนก็มาเลยนะกับสวัสดีกับเพื่อนๆ ก็เล่งยาวไปอีกนึง ก็ได้ตักใต้ นี่ก็ผมพยายามมุนไอเล่มุนไอเล่รอบๆนะครับ ก็ด้านบน มันมีระบบป้องกันอ้อยตากนะครับอ้อยตาก จิ้งหรีดอะไรพวกนี้ แต่ตัวนี้ไม่รู้ขึ้นมาได้ปือตัวนึงแต่ก็ถือว่ามันขึ้นมาได้หน่อยนะครับขึ้นมาได้หน่อย นี่ก็มีตัวนึงหลังตีมันก็ลอยในน้ำนี่มันมันตกลงไป แต่ถ้าใส่น้ำเต็มอยู่ตลอดมันจะจะขึ้นมาไม่ได้นะครับอ้อยตาก มันจะติดน้ำ แต่วันนี้ก็ เอ่อมันจะ มันจะหน้าว่าน้ำหนักมันจะจะปลัดลงไปถ้าใส่น้ำเต็มมันมันจะเข้าไม่ได้นะครับ เรื่องจิ้งหรีด ก็เรื่องดินก็ตามธรรมดานะครับเรื่องดินก็คือ ซูมไม่ได้นะครับมันจะมีรากรากของตัวนะครับรากของตัวสีขาว ไม่รู้ว่าเอ็นไหมในกล่อง เรื่องดินก็ธรรมดานะครับดินแต่ว่ามีฐานอาหารตัวไป เนี่ยในอ้อยตากมันจะขึ้นไปกินใบ อันนี้นะว่ามันพลัดลงไปต้องใส่น้ำไว้เต็ม แต่ก็ถือว่าป้องกันไปได้มากนะครับ เอ่อถ้าว่าถ้าว่าเป็นเปลือกก็ อ้อยตากนี่เป็นเป็นรอยนะครับอ้อยตากนี่คือ เป็นรอยตัวแต่ว่าไม่ป้องกันนะครับนี่แก่ยุงนี่ก็แก่ซ้ำ อ่าซ้ำตัวนู่นตัวนึงเซ่ จริงๆแล้วมันจะขึ้นตั้งต้นเลยถ้าอยู่กลางดินได้ก็คือปัญหาเม็ดเลยนี่นะครับ มันเป็นปัญหาทั้งหมด แต่เราก็ตามแก้ ตามแก้ปัญหากันไปนะครับ ก็ควักเพื่อนๆนะครับ ผมก็ทำแปลงไม้กฤษณาอยู่กันนะครับได้ปลูกไม้กฤษณาไว้ ประมาณสองร้อยห้าสิบต้นนะครับสองร้อยห้าสิบต้นก็ปลูกเป็นสามรุ่นก็รุ่นแรก รุ่นแรกเจ็ดสิบต้นนะครับก็ได้ปลูกไว้ก็ <coughs> ก็ได้คนกว่าทดลองเหมือนกันนะครับสร้างแกนไม้กฤษณาก็มีตำราให้เปิดในใจแล้วนะครับ ก็ตำราผมก็มีมีมาหลายปีแล้วนะครับประมาณสามปี ก็ไม้ก้าวแกนจริงมาเลยผมเต็มได้นะครับเรื่องไม้กฤษณา ก็ควักให้เปื่อนๆแจ้บอกต่อเปื่อนๆนะครับอ่าบอกต่อไป อ่า ถ้าเพื่อนของเพื่อนมีไม้กฤษณาก็บอกว่าลุงจุ้ยแกก็มีตำรานะเข้าไปเข้าไปสอบตามเลยแล้วก็ เข้าไปเลยข้อมูลที่ช่องลุงจุ้ยจุ้ยแก ทำได้ดีขนาดไหนนะครับก็ได้ดีระดับหนึ่งหนึ่งแล้วนะครับได้ดีระดับหนึ่ง ก็ติดตั้งได้ดีนะครับแต่ว่าก็พัฒนาต่อไปให้มันได้ดีขึ้นไป ดีขึ้นไปเลยนะครับ ก็ มีแต่ดีกับดีแล้วนะครับเรื่องไม้กฤษณา บางทีก็ต้องใช้เวลารอ อีกสองปีนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับนะ ก็บอกต่อเพื่อนๆนะครับ ก็เลยนี่ก็คงจะปิดแค่นี้นะครับเพราะว่าฝนตกแล้วนะครับฝนตก ไลน์นี้ก็ปิดแค่นี้ก่อนนะครับ อพอดีฝนตกแล้ว ต่างกลองไม่รู้เลยเห็นไหมนะครับเสียงมามามาเยอะแล้ว ก็เปลี่ยนก่อยเข้ามาเลยเพิ่มเติมนะครับพอดีฝนตก พอดีฝนตกผมก็ต้องปิดไลฟ์ก่อนนะครับ พอดีฝนตกต้องปิดไลฟ์ก่อน เดี๋ยวอีกห้านาทีก็ได้ต่อปิดนะครับเดี๋ยวประมาณอีกห้านาทีเดี๋ยวเดี๋ยวถือกลอง หนังหนังคว้างก็ได้เออหนังเล่นก็ได้นะครับ ถ้าเปลี่ยนพอมีเวลาว่า หนังกว้างลงช่วยเล่นสักเดียวก็ได้นะครับ การเล่นหนังใหม่กิจนะ ก็ได้ทำการทดลองเป็นอย่างมากเลยนะครับอย่างนักเลย ก็ลงวิดีโอจำนวนมากนะครับ เอ่อผมลงมือเจาะไม้กิจนะเกิดแกนก็คือกับเขียนตำราปลอมกันนะครับ ก็เพราะว่า เอ่อเพราะว่า ก่อนหน้านั้นก็คนกว่าอยู่สามปีนะครับ ก็ ไล่นี่ก็ฝนมาแล้วนะครับเดี๋ยวก็ผมก็ปิดไล่เลยแต่ว่าเดี๋ยวไว้มีเม็ดฝนลงมาหน้าจอตะกิดก่อนนะครับ ก็ให้มีเม็ดฝนลงมาหน้าจอตะกิดก่อนแล้วก็ผมปิดก็เปลี่ยนเดี๋ยวคลิปเอ่อไล่นี่มันจะอัพโหลดนะครับเปลี่ยนเพิ่งเข้ามาก็เดี๋ยวกดไล่ย้อนหลังก็ได้นะครับคลิปนี้มันจะอัพโหลดไป เข้าไปหน้าไลฟ์สดนะครับ ก็คือ เล่เนื้ออ่าเดี๋ยวผมเล่นก่อนหน้านี้นะครับ ก็ต่อไปจะทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับเออสามเรื่องอยู่ในคลิปเดียวกันนะครับ จะใช้ระบบที่ว่าตัดต่อวิดีโอก็เรื่อง เอ่อ กระตั้งเด็กประเจ้าออนไลน์ซ่อนออนไลน์แล้วก็ เรื่องไม้กฤษณะนะครับแล้วก็เรื่องโอ้พูดละไม้กันติดนะครับ แล้วก็แต้มด้วยเรื่องตองเตียวนะครับนะผมจะปรับเปลี่ยนตองเตียวทุกคลิป อ่า ผมจะผสมให้มันอยู่ในคลิปเดียวกันนะครับเปลี่ยนๆจะได้ ได้รับก้าวสั้นแต่ว่าได้รับข้อมูลแต่ว่ายังต้องความบันเทิง ตั้งสาระ ก็ จองตั้งแต่ว่าอีตั้มมากาค่ายสร้างอาชีพนะครับก็ก็ประมาณนี้นะครับคลิปเดียว เส้เรื่องราวนะครับจะอยู่ในคลิปเดียวกัน แต่ก็มันเป็นอะไรก็ป้าเปื่อนเตียวนะครับนะครับ เพื่อเปื่อนเปื่อนในกัมมัง แต่จริงๆแล้วผมก็ไม่ไก่ไก่กัมนะครับไม่ไก่เป็นคนที่กัมต่อเลยแต่ก็สร้างได้นะครับบางทีก็เปื่อนก็กัมกริ้งได้เหมือนกันเวลาคุยกับผมนานๆนะครับ แต่ว่าพอทำคอนเทนต์เร่งเรื่องงานก็มันไม่รู้กัมแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมปิดไลฟ์นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้คนมามาตึงก่อนแต่คนกำลังมาอยู่กลางบ้าน อยู่กลางบ้านทางซ้ายซ้ายมือผม <coughs> เรื่องกระตั้งเทพเจ้านะครับเปิ่นเปิ่นลงประเมินเลยนะครับเปิ่นเปิ่นที่เลยอยู่ เนี่ยคนเดี๋ยวมามาแล้ว แต่ผมก็ต้องการหลักฐานแต่เดี๋ยวเปิ่นเปิ่นว่าเอ้าเดี๋ยวลุงจุ้ยปิดไล่บอกว่าคนตกนั่นมันตกจริงไหม ต้องมีหลักฐานให้เปิ่นเปิ่นเด่นนะครับ คือแต่ได้ไล่ก็คือถ้าเอ็ดว่าเออเราก็รู้แล้วว่าต่อเช้านี้เราจะไม่ตัดยางนะครับจะไม่กรีดยาง แต่ว่า บางบางที่บางอนาคตต่อไปนี่ผมจะไล่เป็นจ่ายคำ เอ่อจะไม่จ่ายเอ่อจะจ่ายคำปากกลางนะครับภาษากลางเพราะว่าผมจะขยายกลุ่มคน ระดับปาก ระดับปากกลางภาคเหนือภาคอีสานนะครับก็จะได้ฟังแบบเข้าใจง่ายกัน แต่ว่าถ้าว่าพอแรงกลางผมก็แรงภาษากลางผมกำลังตีคุกคุกกักกักติดติดกักกักเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ก็ก็ไม่ปลื้มเลยแต่ว่าการจ่ายกรรมบางบางทีก็ต้องแดงเข้าไปมั่งนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆที่ชมนะครับ ก็ มีอะไรก็ตามมาได้นะครับหรือว่าจะชวนพูดคุย ก็คอมเมนต์ได้นะครับ นี่ก็เป็นเปิ่นที่ไล่อยู่ก็เดี๋ยวผมปิดไล่ครับนี่ก็เอ็นจัดแล้วคนตก นะครับ อ่าโอเคนะครับนะ ครับเพื่อนที่ที่ยังไล่อยู่เลยก็ผมก็อนุญาตก่อนนะครับนะก็อนุญาตปิดไล่ก่อน ก็ก็ปิดไล่แล้วนะครับนะก็สวัสดีครับ